อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสองประเทศในอาเซียนอย่างที่ฟิลิปปินส์และมาเลเซียมีบทบาทอย่างมากนะคะและส่งผลต่อชีวิตการงานของสามีในฐานะผู้นำประเทศด้วยติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพเราค่ะ
อาเซียน Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดถึงความสำคัญของคู่ชีวิตในการทำงานนะคะในการพัฒนาทางสายอาชีพนี่แหละ แต่ว่าเราจะเจาะจงกันไปที่เรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะคะการขึ้นสู่อำนาจของผู้นำในประเทศอาเซียนค่ะเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสารทองกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องคือจริงๆแล้วเราต้องใช้คำว่าเส้นทางสู่อำนาจเนี่ยเพราะว่า ชื่อหนังด้วยไหมคะอาจารย์ The Kingmaker เนี่ยมันมันเป็นแนวนี้เนาะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าหลักๆเลยเนี่ยเราอยากจะคุยกันถึง Kingmaker ในอาเซียนเนาะซึ่ง Kingmaker คือคนที่สร้างผู้นำนะฮะในอาเซียนเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยในในความหมายนี้เนาะก็คือภริยาเนี่ยเองก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับแล้วก็อาจจะเป็นความล้มเหลวด้วยก็ได้นะครับเพราะอะไรครับจริงๆแล้วในชื่อเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นหนังสารคดีเราเคยคุยกันแล้วนะครับเป็นหนังสารคดีที่พูดถึงอิเมลดามาโกสนะครับนั่นก็คืออดีตสตรีหมายเลขหนึ่งของฟิลิปปินส์แล้วตอนนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณแม่นะครับเป็นมารดาของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คือเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์นะฮะมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะอะไรครับเพราะว่าผมไปเห็นคดีนะครับที่เกิดขึ้นกับนาจิบราซักนะครับอดีตผู้นำของมาเลเซียที่ถูกตัดสินจำคุกนะครับแล้วก็ ถูกตัดสินว่ายักยอกเงินในโครงการ วัน เอ็ม ดี บี แต่ว่าล่าสุดครับภายหลังจากที่นาจิบราซักถูกศาลตัดสินนะครับภรรยาของเขาครับก็คือมาดามรอสมาแมนซอร์ก็ถูกตัดสินด้วยนะครับก็จำคุกนะสิบปีแล้วก็ถูกปรับด้วยนะครับประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบล้านริงกิตแต่ว่าอันนี้คือศาลชั้นต้นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องสู้กันอีกหลายศาลแล้วเธอเองก็ยังโดนอีกนับสิบคดีเลยนะครับน่าสนใจตรงนี้ครับว่าหลังจากที่มาดามรอสมาเนี่ยนะครับถูกตัดสินปุ๊บเนี่ยท่าทีของคนมาเลเซียเนี่ยออกแนวสะใจนะต้องพูดแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ จะแตกต่างกันไปอย่างของนาจิบราซักเนี่ยยังมีเสียงที่รู้สึกว่าสงสารเขาเห็นใจเขาหรือว่ามีกระทั่งกระทั่งมีการพูดถึงเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษใช่ไหมครับอันนี้เข้าใจได้เพราะเขาคืออดีตผู้นำเขาคืออดีตนักการเมืองตัวเขาเป็นนักการเมืองถูกไหมครับเป็นคนที่ทรงอิทธิพลอย่างมากทางการเมืองของมาเลเซียแต่มาดามรอสมาไม่ใช่นักการเมืองนึกออกไหมฮะแล้วก็ไม่ได้บริหารประเทศดังนั้นเนี่ย
ค่ะ เห็นใจ อ่า ค่ะ เหมือนเป็นเซเลบแหละอาจารย์คนดังของวงสังคม
ถูก แต่แต่ต้องยอมรับนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่นาจิบราซักเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเนี่ยนะครับมาดามรอสมาเนี่ยมีสีสันทางการเมือง แล้วก็ถือว่าเป็นผู้หญิงนะครับที่ไม่ใช่นักการเมืองด้วยนะแต่มีบทบาทและอิทธิพลทางการเมืองสูงมากของมาเลเซียนะครับที่สำคัญเนี่ยเธอเนี่ยไปตั้งเป็นสำนักงานสตรีหมายเลขหนึ่งนะเป็น
ค่ะ
First Lady Office เนี่ยนะครับทำไมจำเป็นต้องตั้งเธอก็บอกว่าจะได้ทำงานช่วยเหลือสังคมได้อย่างคล่องตัวคนก็บอกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาภรรยาของดรมหาเทโมฮัมหมัดไม่เห็นต้องมาตั้ง
อ่า
สำนักงานแบบนี้เลยและมิหนำซ้ำนะครับยังตอกย้ำนะครับกับภาพการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็ฟุ่มเฟือยของเธอนะครับโดยเฉพาะกระเป๋า เอ เอส นะครับ มีการเข้าไปยึดนะครับทรัพย์สินของเธอแล้วก็มีการพบว่ามีกระเป๋า เอ เอส เนี่ยนะครับหลายร้อยใบนะครับโดยเฉพาะ เอ เอส Birkin Himalayan มีกรณีที่คนมาเลเซียเนี่ยรู้สึกแบบสะใจด้วยนะก็คือว่าปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเหมือนเป็นปปชของเขาที่ไปดูเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับที่ไปตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ยึดของกลางมาได้เนี่ยนะครับเอาปากกาเมจิกเนี่ยนะครับเขียนทำเครื่องหมายที่ปากกาที่กระเป๋า เอ เอส ของเธอแล้วเธอก็ไปฟ้องฟ้องกลับครับฟ้องว่าเป็นการไม่ระมัดระวังในการดูแลของกลางนะฮะ
ค่ะ อ่า
คนมาเลเซียก็บอกสะใจมากขอให้ปากกาเมจิกเนี่ยลบไม่ออกอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะภาพของเธอเนี่ยที่ถูกสะท้อนผ่านสื่อต่างๆครับตัวอย่างเช่นซูนะนะครับที่เป็นนักเขียนการ์ตูนล้อเลียนชาวมาเลเซียเนี่ยก็จะเขียนภาพของเธอนะครับใช้ใช้เครื่องเพชรนะครับเพชรเบลเลอร์เลยถือกระเป๋า เอ เอส นะครับแล้วก็ตีผมเนี่ยนะครับฟูฟ่องเลยนะครับพองฟูเลยอันนี้คือภาพจำของเธอคนตั้งคำถามมาโดยตลอดครับว่าทำไมเธอถึงรวยได้ขนาดนี้เพราะว่าเธอไม่ได้มีหน้าที่ไม่ได้มีอาชีพหลักเป็นนักธุรกิจไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นนะครับคนก็มองว่าหลักๆแล้วเนี่ยเธอเนี่ยก็คือรับเงินจากสามีแล้วมันมีเงินขนาดนี้เลยหรือถ้ามันไม่ได้มาจากการคอร์รัปชันคนก็ตั้งคำถามเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผมได้คุยกับเพื่อนชาวมาเลเซียที่เผอิญมาเมืองไทยพอดีเขาบอกว่า
อ่า ค่ะ อ่า
จริงๆการที่มีการตัดสินนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทั้งตัวของนาจิบราซักทั้งตัวของมาดามรอสมาเนี่ยเขาบอกนี่คือการเฉลิมฉลองวันชาติที่แท้จริงของมาเลเซียเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาที่ผ่านมานั่นคือการฉลอง
ว้าว ค่ะ
Merdeka Day หรือว่าวันประกาศเอกราชของมาเลเซียใช่ไหมครับคนมาเลเซียออกมาเฉลิมฉลองกันมากเลยนะครับเพราะว่าห่างหายกันไปหลายปีใช่ไหมครับแต่ว่าคนมาเลเซียที่เป็นเพื่อนผมบอกว่าคนมาเลเซียส่วนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
รู้สึกเลยว่าการที่มีคำพิพากษาออกมาแบบนี้นี่คือสิ่งที่คนมาเลเซียเนี่ยได้เฉลิมฉลองกันอย่างจริงจังนะฮะอันนี้คือความรู้สึกของคนมาเลเซียครับแต่จริงๆแล้วคุณทิวลิปมีหนังอีกเรื่องนึงนะฮะที่
อื มค่ะ
นำเสนอเรื่องราวของตระกูลมาโกสเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอีกมุมหนึ่งชื่อว่า Maid of Malacañang
Aparisyon.
Bongbong! Dad.
อ่า
อันเนี้ย จะเล่าเรื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมงสุดท้ายนะครับของครอบครัวมาโกสที่ย้ายออกจากทำเนียบมาลากันยังแล้วก็ลี้ภัยไปต่างประเทศน่าสนใจครับว่า ตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผู้อำนวยการสร้างเนี่ยนะครับคือสวไอมี่มาโกสซึ่งเป็นพี่สาวของเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์หรือว่าบองบองนะฮะมีคนบอกว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอย่าง
อืม
The Rappler นะครับซึ่งเป็นสื่อที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์มาโกสแล้วก็อดีตผู้นำดูเตเต้อยู่แล้วเนี่ยถึงขนาดทำเรื่อง fact checking เลยนะ fact check ข้อมูลที่อยู่ในหนังแล้วก็บอกเลยว่ามันมีทั้งเรื่องของข้อมูลที่เป็นเท็จ
ค่ะ
misleading ต่างๆแล้วก็หนังเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าแทบจะเขียนประวัติศาสตร์ให้กับมาโกสใหม่เลยแล้วก็ที่สำคัญครับคือ
อ่า
ชูนะครับผู้หญิงที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของตระกูลมาโกสแต่คราวนี้ไม่ใช่อิเมลดาละแต่คือเขาบอกคนที่เล่นบทหลักๆเลยก็คือตัวสวไอมี่เองสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าในสังคมของอาเซียนที่เรามองว่าเป็นสังคมปิตาธิปไตยเนาะชายเป็นใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทอย่างมากนะครับโดยเฉพาะภรรยาหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นลูกสาวก็ตามทีนะนะครับก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นลมใต้ปีกเนาะแต่ว่าจะหันปีกไปในทิศทางขึ้นหรือดิ่งเหวเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะ
ค่ะ อ่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ต้องไปดูเปรียบเทียบครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะใครยังไม่ได้ดูนะคะคุณผู้ชมลองไปหาดูค่ะอาจจะได้แนวความคิดได้มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการเมืองมาเลเซียการเมืองฟิลิปปินส์นะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ